สวัสดีครับพี่น้องทางบ้านแล้วก็ สาวก ชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ผมได้มาส่งเจ้าตัว Marani นะครับ แอล พี พี สองหกศูนย์ เอ อีกแล้วนะครับเมื่อวานก็จะส่งไปแล้วที่ลูกค้าที่มีนบุรีวันนี้ผมเดินทางมาที่จังหวัดราชบุรีนะครับ อ่า ก็ มาจัดส่งแล้วก็ทำ preset ต่างๆให้เรียบร้อยนะครับผมจะให้ดูนะครับไอตัว system นะครับของลูกค้าว่ามีอะไรบ้างนะมี เอ็กซ์ แอร์ นะครับมี เอ็กซ์ แอร์ นะต่อเข้ามายังตัว สองหกศูนย์ เอฟ เอ อาร์ อ่า สองศูนย์ เอฟ เอ อาร์ นะอ่าขออภัยนะครับเป็น แอล พี พี สองหกศูนย์ เอ ซึ่งเป็นอ่ารุ่น เรือธงเลยนะครับของ Marani นะ ก็ จะทำ preset ไปทั้งหมดตอนนี้ได้ สิบเอ็ด preset นะครับนะก็ครอบคลุมครอบคลุมทุกการใช้งานของตู้ลำโพงที่ลูกค้ามีอยู่นะไม่ว่าจะเป็น เอ เจ dbk Trigger Sound เลยก็มาหมดเลยนะครับ โอเค แอล พี พี สองศูนย์ เอ นะครับ Output มี หก out ต่อมายัง Power นะครับลูกค้าใช้ Vortex นะตัว Cyber สิบ คิว สิบ คิว ตัวนี้ จะเป็นตัว สี่ Channel นะครับแล้วก็ สิบ คิว จะมีอยู่ สาม แท่นนะครับ ส่วนตัวขับ sub จะเป็น สิบสี่ ดี นะครับมามองเห็นไหมเอ่ยเป็น สิบสี่ ดี นะครับ นะ อ่าเดี๋ยวให้มาดูลำโพงนะครับก่อนที่เราจะเปลี่ยน preset นะครับ อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ preset อ่านี่คือเดี๋ยวสอนขั้นตอนการเปลี่ยน preset หน้าเครื่องไปไปเลยนะครับ อ่าตอนนี้เราอยู่ preset สิบเอ็ด นะ พี สิบเอ็ด นะถ้าเราอยากเปลี่ยน preset นะครับให้เรากด อ่าเปลี่ยน preset หน้าเครื่องเนาะ ให้เราดูลำโพงว่าเราต่อลำโพงอะไรอยู่ gain power เอาลงหรือยังเห็นไหมครับ เอา gain power ลงก่อนก่อนที่จะเปลี่ยน preset นะครับทั้ง อ่าทั้งตัวกลางแหลมนะครับแล้วก็ sub นะจากนั้นเราก็เลือก preset โดยการกด utility ครับ สามปุ่มนี้สามารถหมุน select ได้แล้วก็กดได้นะครับ จากนั้นหมุนไปที่คำว่า โปรแกรม utility เห็นไหมครับ ในในกล้องชัดไหมพี่
ชัดชัด
โอเคครับโอเคโปรแกรม utility นะครับ แล้วเรากดเข้าไปนะครับปุ่มนี้สามารถหมุนได้แล้วก็กด enter เข้าไปได้ครับ เห็นไหมมันก็จะมีสับย่อยลงไปเป็นคำว่า recall นะครับ recall โปรแกรมก็กดลงไปอีกรอบหนึ่งครับ อ่าเขาก็จะไล่ตั้งแต่โปรแกรมหนึ่งเป็นต้นไปนะครับณตอนนี้เดี๋ยวลอง dbk ก่อนแล้วกันเพราะว่าเขาต่ออยู่ตอนนี้ dbk กับ บี พัน นะครับตู้กลางแหลมเยอะมากนะครับรวมถึงไลเลด้วย มีคอลัมน์ด้วยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ดูเดี๋ยวได้ฟังเสียงกันแล้วก็ sub มีชุดเดียวคือ บี พัน นะครับทุกอย่างตู้ทุกชุดต้องคู่กับ บี พัน ให้ได้นะครับอันนี้คือจูนสดให้เลยนะครับ อ่าโอเค ไล่มานะครับ ตอนนี้เป็นโปรแกรม สิบเอ็ด ก็คือเป็น dbk นะครับ dbk สิบสอง บวก บี พัน ถ้าเราต้องการใช้โปรแกรมนี้ให้เรากด enter อีกรอบหนึ่ง ปึ๊บ เห็นไหมเขาจะถามว่า enter to recall อีกรอบหนึ่งนะครับก็กดไป ก็รอเครื่อง recall โปรแกรมขึ้นมา แป๊บหนึ่งนะครับ อ่าก็ ขอบคุณพี่น้องนะครับชาวเครื่องเสียงที่ ยังติดตามอยู่นะครับ โอเค loading อยู่นะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เพราะว่าทุก preset ทั้ง สิบเอ็ด preset ใส่ เอฟ เอ อาร์ แยกอิสระเลยนะครับไม่ได้ก๊อปไม่ได้ก๊อป เอฟ เอ อาร์ มา อ่าถึงแม้จะเป็นเซตเดียวกันตู้เดียวกันก็ตามนะครับ อ่าตอนนี้ recall เสร็จแล้วจากนั้นเราก็กด
อ่าได้
back กลับครับ
แบบ
มาดูว่า
ใช่ไหม
กดย้ำๆเลย มันใช่ไหมอ่าโปรแกรม สิบเอ็ด อยู่ทีนี้เราก็จะมาลองเสียงกันครับว่าโปรแกรม สิบเอ็ด จะเสียงแบบไหน ผมจะลองเป็นดนตรีสดเนาะขออนุญาตนะครับใช้ดนตรีสด เพราะเดี๋ยวถ้าเป็น อ่า ขออนุญาตเป็นดนตรีสดนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเอา
เปิด power
เริ่มลงก่อนตอนนี้เราต่อเข้าไป Mix เอ็กซ์ แอร์ Mix เอ็กซ์ แอร์ เราจะไม่ได้ใส่ อี คิว นะครับ นี่เราปิดทุกอย่างนะเราไม่ใส่ อ่า gain เราจะเอาไว้ที่คือให้ผ่าน mix เฉยๆเพื่อให้ได้ character ของ mix ด้วย อ่ะเดี๋ยวไปที่ลำโพงครับ เดี๋ยววันนี้ต้องรบกวนลูกค้าด้วยนะครับ เสียงดังมาก
ดังอยู่ไหมนะ
ที่เห็นนะครับเป็น dbk กับ sub นะครับ หนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งนะครับหนึ่งต่อหนึ่ง dbk ออกแนวชัดๆใสๆนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวผมจะสลับมาเป็น ตัวไหนดี เอาลายเลยเนาะ
อ่ะลองอะไรเลยนะ
เอาตัวนี้นะครับ
เดี๋ยวกลับให้ เออต้องเปิดต้องเอาซับเสียบอีกใบหนึ่ง
โอ้ตอนนี้เสียงฟ้าเสียงฝนมาแล้ว
เสียงฟ้ามา
อ่ะเดี๋ยวเราย้ายสายลำโพง
สายสายย้ายแล้วนะ ย้ายแล้ว ย้ายแล้ว power แหลมไม่ได้เปิด
แหลม เปิดแล้ว
เปิดแล้วนี่ว่าเปิดแล้วเปิดแล้ว
ใช่ไหม อ๋อไม่ได้ต่อสามทางหรอพี่
เออใช่
อ่าเดี๋ยวต่อสามทางกันหน่อยครับ โอ้
อ๋อขาดสายเส้น
มีไหม ผมก็ว่าอยู่ทำไมนี่นี่นี่
แหลมไม่ออก
เดี๋ยวอยากให้ฟังลายเล่แล้วเดี๋ยวจะขออนุญาต ปิด <laughs> ปิดไลฟ์สดนะครับเพราะว่า ฝนฟ้ามาแล้วครับ
ไหน
ช่องไหน ช่องไหนก็ได้นะช่องห้าช่องหก
ห้าหก ช่อง หก
ครับ อ่าขอบคุณนะครับลูกค้า
อ๋อไม่ได้เสียบ
แล้วก็ผู้ที่สนใจนะครับ
แหลมผมต้องเสียบไปแล้วนะ
เสร็จแล้วเหรอ
ใช่
เอ๊ะทำไมไม่ออก
อ่ะลองดิ
ไปเดี๋ยวมาดูอ่าก็คือเสียงแหลมปิดไปเนาะเพราะว่าเป็นตู้สองทาง อ่าพี่เดี๋ยวรบกวนสวิตช์สายให้หน่อย โอ้ฝนก็จะมา รีวิวก็อยากรีวิว ที่จริงมี AJC ตัว อ่า ห้าหนึ่งห้านะครับ แต่ผมจะให้ฟังคอลัมน์นะครับ Trigger Sound ก็มีนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ฟังคอลัมน์แล้วกันนะครับ สวัสดีครับพี่หนุ่มสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เอ่อหลายๆท่านที่เข้ามานะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับ ก็โห จูนเสร็จพอดี ดูบรรยากาศนะครับตอนนี้ที่ราชบุรี อำเภออะไรนะพี่ โพธารามนะครับโพธาราม เดี๋ยวคอลัมน์มาแล้วคอลัมน์มาแล้วนะ ฟังคอลัมน์ก่อน โอเคครับเพลงจบพอดีแล้วเดี๋ยว อ่ะต่อ <laughs> เดี๋ยวขอลาพี่น้องเราแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า เมฆฝนมาแล้วนะครับเดี๋ยว ผมจะไปจูนต่อนะครับนัดลูกค้าไว้อีกบ่ายสาม ที่ อ่ารอยต่อ อำเภออะไรไม่รู้นะครับอยู่ติดติดกับกาญจนบุรีนะครับ โอเคเดี๋ยว รับชมอีกช่วงหนึ่งนะครับเป็นช่วงที่สองของจังหวัดราชบุรีนะครับสวัสดีครับ